สวัสดีค่ะ วันนี้หวานมีซีรีส์จีน costume โบราณสนุกสนุกนะคะ เป็นแนวแบบโรแมนติกคอมเมดี้เบาๆสมองผสานกับวิชายุทธของเหล่าบรรดาจอมยุทธที่ดูได้เพลินๆค่ะ มาแนะนำแล้วก็พูดคุยกับทุกท่านนะคะ เรื่องนี้ก็คือยุทธจักรผจญภัยนั่นเอง หวานดูพากย์ไทยอยู่นะคะ ดูได้สบายๆที่ MONOMAX ค่ะเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยคุณอ๋าวรุ่ยเผิง คุณเติ้งเฉาหยวน แล้วก็คุณจงหยวนหยวนค่ะ เมื่อพิจารณาจากโปสเตอร์ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพระเอกคู่ใช่หรือเปล่านะคำตอบก็คือใช่ค่ะ เรื่องนี้พระเอกคู่นะคะ แล้วก็เรื่องนี้นั้นจบดี happy มากๆเลยค่ะ มีทั้งหมดเพียงแค่ 24 ตอนเท่านั้นนะคะ พากย์ไทยที่ MONOMAX ก็จะอัปเดตตอนใหม่ๆนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกานะคะปมของเรื่องนี้ก็คือเหล่าบรรดาชาวยุทธนะคะ ต่างก็หมายที่จะครอบครองให้ได้เลยกับไอ้คัมภีร์ซานไห่นะคะ ซึ่งมันเป็นเคล็ดวิชาลับสุดยอดเลยค่ะ ซึ่งในตำนานนั้นก็เชื่อกันว่าผู้ใดที่ฝึกสำเร็จนะคะ ก็จะอยู่ยงคงกระพันนั่นเอง แล้วก็ที่พีคไปกว่านั้นนะคะ แม้แต่ท่านประมุขแห่งยุทธภพในเรื่องนี้ยังฝึกไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องน่ะเราจะได้ยินตลอดเวลาเลยว่าเอ้าท่านประมุขมู่หลงนะคะ เก็บตัวฝึกวิชาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ไอ้ตัวโกงที่เป็น last boss ที่สุด ในละครนะคะ ก็จะเป็นตัวละครที่พวกเราคาดไม่ถึงเลยนะคะ เรื่องนี้มันเป็นปมที่น่าสนใจมากๆค่ะตัวละครนางเอกของเรื่องนั้นนะคะ เป็นตัวละครที่ย้อนเวลาเข้าไปในมิติของโลกจีนโบราณค่ะ เปิดตัวมาเป็นเสี่ยวหรูก่อนนะคะ สาวน้อยนักต้มตุ๋นที่อาชีพหลักของนางก็คือหลอกลวงชาวบ้าน แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือเพื่อหาเงินไปช่วยเหลือเหล่าบรรดาเด็กๆกำพร้านะคะ แต่ด้วยความบังเอิญค่ะ หน้าตาของเสี่ยวหรูนะคะ ดันไปเหมือนกับคุณหนูใหญ่ค่ะ มู่หลงซูว่านแห่งตระกูลมู่หลงนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยประมุขของตระกูลมู่หลงนั้นก็ดำรงตำแหน่งเจ้ายุทธภพอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ฮูหยินนะคะของท่านประมุขมู่หลงนั้นก็เห็นแล้วอุ๊ยหน้าเหมือนว่ะก็เลยให้คนนำตัวเสี่ยวหรูนะคะ ที่แอบมาดักสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะรีดไถเงินนะคะ เอาตัวกลับไปอยู่ในตระกูลมู่หลงเลยนะคะ โดยก็ให้ใช้ข้อมูลนะคะ คือใส่เข้าไปตอนที่ฟื้นเข้ามาว่าเอ้ยไม่ใช่ใครอื่นนะ ตัวเองนั่นแหละก็คือคุณหนูใหญ่ของตระกูลมู่หลงมู่หลงซูหวานนะคะซูหวานซูหวานซูหวานคือต้องได้รับข้อมูลณจุดนี้ค่ะ ซึ่งนะคะมู่หลงซูหวานนั้นก็มีลักษณะพิเศษก็คือจะต้องเป็น ผู้หญิงที่น่ารักก็จริงแต่ว่าปัญญาอ่อนนิดๆนะคะเรียกว่าเนิร์ดแล้วกันเนาะคือปกติญาติๆในตระกูลมู่หลงเนี่ยมักจะเรียกลับหลังมู่หลงซูหวานว่าใหญ่โง่นะคะเป็นแบบผู้หญิงที่โง่เขลานั่นเองค่ะเซียวรู้นะคะนางเอกนั้นจริงๆแล้วนางจำได้ทุกอย่างนะคะความตลกมันอยู่ตรงนี้ <laughs> คือมันแบบว่าจำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็รู้ตัวดีว่าตัวเองนั้นคือเซียวรู้เซียวรู้ไม่ใช่มู่หลงซูหวานแต่ว่าเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปได้นะคะต้องเก็บลมหายใจของตัวเองเอาไว้ค่ะจึงต้องสมยอมนะคะรับสมอ้างก็ได้อะเป็นก็เป็นค่ะแล้วตอนนางตัดสินใจที่แบบว่าเอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเดี๋ยวจะต้องหนีออกจากตระกูลมู่หลงนะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ดันไปบังเอิญค่ะรู้ความลับนะคะเรื่องที่ว่ามู่หลงซูหวานตัวจริงนั้นนะคะถูกฮูหยินประมุขค่ะให้ท่านนักพรตนะคะนำมาใช้แก้คำสาปเลือดนะคะให้กับมู่หลงชงมู่หลงชงก็คือพระเอกเช่นเดียวกันรับบทโดยคุณอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะนั่นแหละทีเนี้ยค่ะทางด้านของมู่หลงชงนั้นนะคะก็เป็นพระเอกที่มีนิสัยเด็ดขาดแต่ว่ามีความเย็นชานะคะโหดๆด้วยล่ะหล่อแล้วก็กล้าหาญมากๆนะคะแต่ว่าเขานั้นป่วยมาโดยตลอดก็คือในเรื่องเราก็จะรู้ว่าเขานั้นโดนคำสาปเลือดมานั่นเองค่ะทีนี้วิธีการที่จะแก้นะคะคำสาปนี้ก็คือต้องถ่ายเลือดนั่นเองและณจุดนี้นะคะก็ต้องใช้เลือดจากผู้ที่มีสายเลือดเดียวกันด้วยจะได้ไม่ขัดกันนั่นก็คือเนี่ยแหละก็มู่หลงสู่หวานนะคะก็โดนไปค่ะตัวจริงนะคะทีนี้นะคะในตอนแรกเนี่ยพระเอกของพวกเราคนนี้เนาะมู่หลงชงเนี่ยก็ตั้งใจจะฆ่านางเอกแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่พิธีการแก้คำสาปเลือดเนี่ยได้เสร็จลงแล้วแล้วไอ้ร่างจริงนะคะร่างของมู่หลงสู่หวานตัวจริงนั้นมันโดนไฟเผาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์ลักลอบเข้ามาแอบฆ่าคนตระกูลมู่หลงอะไรเงี้ยมันก็ชุลมุนกันไปนะคะเพื่อนๆสามารถจะไปดูกันได้เองสำหรับตอนนี้เอาเป็นว่านะคะต่อมาเนี่ยพอพระเอกของพวกเราแก้คำสาปเลือดได้แล้วนะคะท่านแม่ของเขาเนี่ยแหละค่ะฮูหยินของท่านประมุขมู่หลงนะคะก็บอกว่าเนี่ยลูกดูแลมู่หลงซูหวานให้ดีนะก็คือท่านประมุขมู่หลงผู้เป็นพ่อที่เก็บตัวฝึกวิชามาตั้งนานแล้วนะคะเราจะไม่เห็นเลยในช่วงต้นเรื่องนั้นมีความรักแล้วก็โปรดปรานลูกสาวคนเดียวคนนี้เป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นกับนางไม่ได้เลยค่ะทีนี้ทางด้านของมู่หลงชงพระเอกนะคะก็เลยอ่ะต้องตามน้ำไปนะคะแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่แบบพี่สาวของเขานะคะ <laughs> คืออายุมากกว่ามู่หลงชงนิดหนึ่งนะคะสำหรับตำแหน่งของมู่หลงซูหวานในเรื่องค่ะทีนี้นะคะในเรื่องนี้ก็มีคุณชายใหญ่ค่ะชื่อว่ามู่หลงเว่ยอีกคนหนึ่งคนนี้โกงมากๆเลยนะคะคือคนคนนี้เป็นลูกคนละแม่กับมู่หลงชงพระเอกของพวกเราค่ะในตอนเปิดเรื่องนะคะเขานั้นก็จะเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดเพราะเขาเป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลในตอนนี้นะคะในเหล่าของ บรรดาคุณชายในตระกูลมู่หลงนี่แหละ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบหวาดระแวงไงก็เกรงว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นผู้สืบทอดนะคะ ก็จึงวางแผนการร้ายแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อจะกำจัดทุกคนที่สามารถจะมาชิงตำแหน่งประมุขไปจากเขาได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเพื่อที่จะให้เล่นงานมู่หลงชงได้ง่ายๆนะคะ ก็คือจะต้องส่งให้ออกไปอยู่ด้านนอก ดังนั้นคุณชายใหญ่มู่หลงเหวยเนี่ยก็เลยออกอุบายนะคะ บอกให้มู่หลงชงกับทางมู่หลงซูหวานนั้นออกจากบ้านค่ะไปเรียนที่สำนักศึกษานะคะ หลังจากนั้นเรื่องมันก็จะเข้าแนวสนุกแบบชีวิตในสำนักศึกษาของเหล่าบรรดาลูกหลานไฮโซนะคะ ที่แบบคนไทยก็ชอบดูกันเนาะหวานก็ชอบดูค่ะ มันก็จะสนุกสนุกแล้วก็มีบรรดานะคะ เพื่อนๆหน้าใหม่ๆที่ทั้งไม่ชอบแล้วก็ทั้งชอบนางเอกของพวกเราเนี่ยแหละ ทีนี้ที่สำนักศึกษานี้นะคะนางเอกของพวกเราค่ะ ก็ได้พบกับคู่มั่นคู่หมายของมู่หลงซูหวานนะคะ ซึ่งเขามั่นกันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วล่ะ นั่นก็คือพระเอกอีกคนหนึ่งนะคะ ตัวละครฟู่หงนั่นเองค่ะ เขานั้นเป็นทายาทที่เหลือเพียงแค่คนเดียวของตระกูลฟู่แล้วนะคะ ซึ่งตามคำเล่าลือก็คือตระกูลฟู่กับตระกูลมู่หลงเนี่ยจะสลับกันค่ะ รักษาคัมภีร์ซานไห่นะคะ แต่ต่อมาเนี่ยตระกูลฟู่เนี่ยถูกสังหารหมดเลย ซึ่งจุดนี้ก็เป็นปมของเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ ที่ฟู่หงนั้นจะต้องสืบแล้วก็หาตัวการนะคะ ที่ใครมาทำกับตระกูลของเขาแบบนี้แล้วก็แก้แค้นด้วย ทีนี้ฟู่หงนะคะก็เป็นดั่งพี่น้องที่สนิทสนมมากๆกับมู่หลงชงอีกด้วยนะคะ ทีนี้ฟู่หงนั้นรูปงามดั่งเทพบุตรเลยค่ะ นิสัยก็สุขุมอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ วรยุทธ์ก็เป็นเลิศค่ะ ดังนั้นเขาจึงเป็นที่หมายปองของสาวๆนะคะ เต็มไปหมดของเรื่องเลย ทีนี้นางเอกของพวกเรานะคะ ก็ไม่เว้นค่ะเช่นกันนะคะ เพราะว่ารูปงามมากๆนะคะ หลงไหลกับความหล่อมากๆ ก็ชอบวิ่งเข้าหาฟู่หลง แต่ว่าพอวิ่งเข้าไปแล้วก็จะถูกมู่หลงชงนะคะ คอยขัดขวาง เพราะว่ามู่หลงชงอ่ะรู้ไงว่านางนั้นไม่ใช่มู่หลงซูหวานตัวจริงนั่นเองค่ะ ก็เลยกันกันไปกันกันมานะคะแต่ความกันกันไปกันกันมาของมู่หลงชงเนี่ยแหละก็ดันมาตกหลุมรักนางเอกของพวกเราซะเองนะคะ เรื่องนี้นะคะหวานว่าจุดเด่นมันก็อยู่ตรงที่นางเอกเรานี่แหละค่ะตลกแล้วก็จี้มากเลยนะคะ คือนางดีกับพระเอกทั้งสองคนแล้วก็มีความมองโลกในแง่ดีคือคิดบวกตลอดนะคะ ในส่วนของเรื่องความรักนั้นไม่มีดราม่าเลยค่ะเพื่อนๆเลยไม่น่าเบื่อนะคะสำหรับในจุดนี้ เพราะอย่างตอนท้ายสุดๆเลยนะคะ พระเอกทั้งสองคนนั้นต่างก็รอให้นางเอกนั้นกลับมาจากการไปท่องเที่ยวแล้วตกลงกันว่าจะแข่งขันกันจีบอย่างยุติธรรมนะคะ และจุดที่น่าสนใจอีกก็คือวิธีการที่จะสำเร็จไอ้เคล็ดวิชาในคัมภีร์ซานไห่ในตำนานนี่แหละค่ะ อันนี้น่าสนใจนะคะ คือมันจะต้องแบ่งส่วนของคัมภีร์นะคะ ให้คนที่มีธาตุที่เหมาะสมแต่ละกระบวนท่าเนี่ยฝึกค่ะ จากนั้นนะคะไอ้ตัวโกงที่เป็น last boss นะคะ หวานไม่บอกหรอกว่าใครนะคะ ไอ้ last boss เนี่ยมันก็จะมาบีบกะโหลกนะคะ ดูดพลังของคนเหล่านั้นที่ฝึกสำเร็จแล้วอะค่ะเพื่อนๆ โอ้ <laughs> มันเป็นการคิดพล็อตเรื่องที่แบบ เขาท่าดีนะคะฝีมือการแสดงของนักแสดงนะคะหวานว่าเขา cast นักแสดงมาได้เข้ากับตัวของนักแสดงมากๆเลยนะคะนางเอกนี่ต้องชื่นชมค่ะหวานชอบเธอมากๆเลยเป็นบุคลิกที่สดใสร่าเริงแก่นมากแล้วก็ไม่เกรงกลัวใครเลยนะคะนางมีกำลังภายในเนาะถึงแม้ว่าไม่สูงแต่นางก็มีค่ะส่วนคุณอ๋าวรุ่ยเผิงนั้นนะคะก็แสดงได้ดีมากๆคือในช่วงต้นเนี่ยอาจจะดูเฮ้ยทำไมแต่งหน้ามาซีดอ๋อเขาป่วยนะคะแต่ว่าป่วยเพียงแค่2ตอนแล้วเขาก็หายแล้วค่ะเพื่อนๆก็คือแข็งแรงแล้วนะคะแล้วก็เขาก็แบบโชว์ลวดลายของการแบบไล่ลำกระบี่นะคะแล้วก็การเหาะเหินเดินอากาศนะคะคือลายเส้นลายการต่อสู้ของคุณอ๋าวรุ่ยเผิงนั้นสวยอยู่แล้วพวกเราได้เห็นเขามาจากเรื่องดรุณพเนจรท่องแดนยุทธภพเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีความน่ารักน่ารักนะคะกับฉากฟินๆที่มีกับนางเอกด้วยคือตอนแรกเริ่มต้นจากการที่ไม่ถูกกันแล้วจากนั้นก็มาตกหลุมรักแล้วก็กลายเป็นคลั่งรักนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะทางด้านของคุณเติ้งเฉาหยวนนะคะก็เป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่มีความรูปงามสุขุมมาดนิ่งแล้วก็มักจะใส่สีขาวอยู่ตลอดเรื่องเลยนะคะด้วยความที่คุณเติ้งเขาเป็นคนที่แบบหุ่นดีเนาะสูงแบบล่ำนะคะก็แบบอุ้ยดูดีมากๆเลยอะต้องส่งผลให้แฟนคลับของเขาเพิ่มมากขึ้นแน่ๆเลยหลังจากที่ดูเรื่องนี้ไปแล้วนะคะทีนี้มาพูดถึงกระบวนท่าวิชายุทธกันบ้างค่ะในตอนที่พระเอกทั้งสองของพวกเรานะคะซ้อมมือกันหรือว่าปะมือกันนั้นถือว่ากระบวนท่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการเหาะเหินเดินอากาศการเดินบนน้ำการกระโดดการเหาะอะไรแบบนี้แล้วก็การฟาดฟันกันด้วยกระบี่นะคะคือตอนที่ฝึกฝนน่ะหวานว่าโอ้โหเขาโชว์แบบกล้องถ่ายสวยงามเลยค่ะแต่พอไอ้ฉากต่อสู้จริงๆกับเหล่าบรรดาตัวโกงนะคะเพื่อนๆกล้องก็มักจะโค้ดอัพไปที่ใบหน้าความหล่อของพระเอกทั้งสองคนมากไปหน่อยค่ะพอดึงกล้องถอยกลับมาไกลอีกทีนะคะพวกผู้ร้ายมันก็กระเด็นออกไปแล้วอะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยพระเอกทั้งคู่นี่เขาใช้กระบวนท่าอะไรในการต่อสู้นะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหาซีรีส์จีน costume โบราณสนุกสนุกนะคะดูแบบผ่อนคลายนะคะเรื่องนี้ค่ะยุทธจักรผจญภัยนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอนนี้ดูได้สบายๆนะคะพากย์ไทยมีที่ MONOMAX นะคะหวานชอบนางเอกนะคะคุณจงหยวนหยวนแสดงได้สดใสร่าเริงแล้วก็จี้มากๆเลยค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ